โอ้ ยามเบ็ดพี่น้อง หลังแรกครับ เฮ้ย อู้ ไงเลยครับพี่น้องพ่อ อู้ คันเบ็ดงอเลยครับ อู้พี่น้อง อุ๊บ ยามทางไหมครับไป อุ้ยลังนี้ครับพี่น้องคือคุณเอเล่ครับผม คุณเอเล่เลย ไปยังเนาะ อู้ โอ้โหใหญ่หลุดครับผมโอ้ย หาหัวมันพี่น้อง อู้ โอ้ย อุ้ยไปยัง ปะตอง ต้องกินขีดโรยเลยครับ โอ้สิได้ ปะคอใหญ่หลูเนาะพี่น้องเนาะ ปลดกันได้พี่น้องปลดกันโอ้มันมัน โอ้ยนี่หวยทั้งทางหลังมาแต่ยามไปก่อนแล้ว มาก่อนคือยามก่อนนี่หวยไหม รุดตัวหน้าตัวตาเลยตัวสำแข็ง
หวยตัวใด
ไม่พูดว่าถึงถึง อ๋อเอาได้รถไป เออ
ผมเอาไปเที่ยงพุ่นน่ะ
เถียงไปเนาะ
เที่ยงพุ่นนะ
ขั้นหนึ่งเวน ขั้นหนึ่งเวนสิบหลังเลย ครบสิบบ่เนี่ย
อ๋อ
ได้ยินเสียงบ่อนบุบะไหว
มันหลุดเนาะ
บัว
ทอนเบ็ดไป
ตอนเบ็ดไป ก็เลยออกออกมาก่อน
จะเสียวได้
สวัสดียามเช้าครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมกับเบาหนองวัชกรสร้อยจิตรครับผมโอ้จนตาบูดตาปวมครับผมยามเบ็ดครับพี่น้อง ผมตื่น <laughs> สันเท่านั้นตั้งยี่สิบสายผมหูเรื่องเลย หมอมาถางแต่ตีหานัดกันว่าตีหามามากูเบ็ดแล้วหาหัวกระดูกปอดครับพี่น้องเอ้ย อู้อู้เนาะกระดูกปอดว่ามีหัวบ่ได้ มันมีแต่ปอดซื่อๆพี่น้องเออว่ะ ไปพี่น้องยามเบ็ดครับอีก พอดีสันยืมลืมยามเบ็ดยามในหวยได้ปลา ปลาไอ้หมูมันยามได้ไอ้ปลายังก็ ปลาปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมหนึ่งโตท่าน <laughs> ผมพยายามได้สองโตโอ้ยรุดตัวหนึ่ง โอ้ยต่อหน้าต่อตาไปน้องโหดมาเลยเนาะไปน้องไป โอ้ยในหวยนี่ก็ ปลาบ่อนคักเลยเลยครับผมแม่นถึงเนี่ยแล้ววะ ไปครับ บรรยากาศยามเช้าครับผมโอ้ยบ่ได้เอาขากันสั่นมาครับพี่น้อง แต่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับด้วยพี่น้องหากมันสั่น หรือว่ามันเอียง โอ้ จม มาสวยปุดว่าพี่น้องจมสองขั้นขั้นนี้ก็จม รุดปากแล้ว เฮ้ยดึงขึ้นได้เนาะ อืม บ่ขาดซ้ำ คันนี้ได้ไปแล้ว โอ้ยปลุก ตาย ของน้อง เดี๋ยวกูปลดลังนี่ก็ได้พี่น้องเด้อ ต้องใส่สองมือครับ โอ้ยครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้ เหนียงปลา หลุดเลยครับปลายังหูนี่ขาวๆนี่ โอ้ หลุดปลากลับมาสวยพูด บ่ถือครับพี่น้องไปเอ้า โอ้ยมันโอ้ยนี่ปลายังนี่ปลายังนี่ อู้ อุ้ยอุ้ยปลาโคสัน โอ้ย โอ้โห ขักเนาะ เอา
งามเนาะ
ตัวงามอ้วน เอาพอเถอะยังนี่ สอง คืออยู่ทัน เขาทาเขาทา ดิไอ้ตุ่มไม่ได้มาถือบ่ โอ้ ปลาดุกไงตัวนี้ ปลาดุกไงตีนี่ เออ แม่เลยครับพี่น้องปลาดุกไงครับพี่น้องเคยเห็นบอกครับผมหู เฮ้ ทันเลย ดูไงเว้ย โอ้ ปลายังเหรอทันเลย มีปลาบ่ขึ้นน้ำคุณเอเล่ไปสิ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย อู้ โอ้โหไง เอาเอาไว้ก่อน เออ โอ้โหไง อ้วนแน่ไหมตัน ไปเอาหายามองดีกว่า ครับผมผมพอกันช็อตต่อไปครับพี่น้อง เอาไอ้มันหล่อมูนนี่นั่นแหละ ไม่รู้ เดี๋ยวมูนเข้ามาเอาเอาไปนั่งเอาไปนั่ง โอ้หมาเราเลยเนาะ หากินหมาตัวนี้
หินการนั่น ปลาดุกต้องงามดีกว่าเนาะ
งามว่ะไป เอาเดี๋ยวกูมองครับพี่น้องพอกันจับต่อไปครับ หากินมานครับวันนี้ เอา ลูกไผ่ฝากมาให้ เขาว่าให้ไปกินเบิ่งมันแสบบ่มันบ่ทันได้มักเลยนี่
น้ำมันมีพ่อหน่อยเลยเต๋อ
ลูกไฟที่ไหนเอามาฝาก
ไง อะไรพี่น้อย
ลูกไฟที่ไหนเอามาฝาก
เมาหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ได้มีมีเปล่า
ไม่มีผมไม่กิน
พูดไปเถอะ
ไม่กินพักผ่อน ไปคุณที่ละเฮา หมอดบ้านไม่รู้เท่ นี่เดี๋ยวพ่อสามตัววะ โอ้ มีแต่บอกลุกล้วนๆ อ้วนเนาะ
ลูกหลาน
ลุกหน้า ยอด